สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้ พานิชแนลก็จะพามาที่จังหวัดอยุธยาอีกแล้วนะครับก็ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ประชาชนมาเที่ยวกันอย่างเยอะเลยนะครับไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพามาที่ตลาดน้ำวัดท่าการ้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอานะครับก็รถ ตุกๆของพี่กุ้งเข้ามาแล้วนะครับ ก็
อืม
สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ๋อพี่กุ้งเอ่อวันนี้พานักท่องเที่ยวมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลาดน้ำวัดท่าการ้องค่ะ
อ๋อนะครับจากที่ไหนอะครับ
อาจากสถานีค่ะ
โอ้พี่กุ้งขับ
สถานีอยุธยา
พี่กุ้งขับทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกวันค่ะ
อ๋อนะครับสีเขียวจำมาไว้เลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อนักท่องเที่ยวที่จะเอ่อจะเหมารถพี่กุ้งมาได้ก็คือติดต่อกับพี่กุ้งเลยใช่ไหมครับที่เบอร์โทรศัพท์อะไรอะครับ
ใช่ค่ะ ศูนย์หกสามค่ะ
อ่านะครับ
หกแปดห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์หกสาม นะคะ หกแปดห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
อ๋อนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับอ่าที่วัดท่าการ้องพี่กุ้งก็จะไปไปมามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
ไว้กับตนจะได้ไม่หม่นหมองถึงคราวที่เราทุกข์เราจะหมดทุกข์แสนสุขกองพระเนืองนองก็เพราะบุญญาพาสุขใจ
อ่าครับ ก็มาถึง ทางเข้าแล้วนะครับ
การสร้างโบสถ์สร้างพระราโรจนะบุญนี้จะส่งไปให้ไฟผ่าน
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เราได้เกิดชาติหน้าฉันใดใจเราจะได้เบิกบานด้วยบุญทานในวันอาสาฬหบูชาเลยสวนอีกไปไหว้ได้หมดเลยนะเพราะว่าเรามีตั้งแต่วันนั้นอยู่เนี่ย
ก็ตอนนี้ประชาชนก็มา กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
นี่ ดังนั้นนี่เขาบอกว่าจะได้รวยที่รวยทางจะได้รวย
ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะครับร่มเย็นดีนะครับ
อย่างคุณผู้หญิงเนี่ยนะ เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินสามร้อยตารางแรกในภาษาไทย
ที่วัดท่าการ้องนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาที่ทางลงตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำกรุงเก่านะครับเชิญด้านนี้นะครับ ก็ ตอนนี้เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อ ร้านค้าต่างๆนะครับ ไปกันเลยนะครับ อ่าก็ไปถึงทางลงกันเลยนะครับ ค่อยๆเดินนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ทางเดินค่อนข้างจะชันมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เอ่อก่อนลงก็เอ่อมีราวจับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพานิชแนลก็จะพา เอ่อไปเดินดูที่ตลาดน้ำเลยนะครับ ปกติแล้วจะมาขายวันไหนมั่งครับ อ๋อนะครับก็ อ๋อนะครับครับขอบคุณมากครับ ร้านต่อไปเลย สวัสดีครับ อันอันนี้เป็นไอติมโบราณเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวพานิชแนลจะต้องมาชิมนะครับ ไปเดินดูก่อนเลยเขาทำกันยังไงอะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ไม้ละเท่าไหร่อะครับอ๋อนะครับดูนะครับประชาชนก็ มาซื้อทานกันนะครับ
แล้วมีแต่น้ำอัดลม อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้โหดูนะครับ ก็เห็นมีน้ำสีเขียวสีแดงมีน้ำโค้กด้วยใช่ไหมครับ นี่แหละครับก็ไอติมโบราณเลยนะครับ ท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับที่ตลาดน้ำวัดท่าการ้องใช่ไหมครับ ดูนะครับก็ อย่างเยอะกันเลยนะครับ สวัสดีครับยายาว วันนี้มีอะไรครับข้าวต้มมัด มีไส้อะไรมั่งครับ โอ้โอ้ดูนะครับมี มี เอ่อเป็นข้าวต้มสามสีนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เอ่อเอามาเลยใช้เวลาต้มนานไหมครับนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปอีกร้านหนึ่งนะครับคุณป้าสวัสดีครับ เป็นอะไรครับหมดแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหเหลืออีกสามแพรเท่านั้นเองนะครับ ก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับขนมตาลร้านสุมาลีนะครับเป็นขนมไทยโบราณเลยนะครับ สวัสดีครับไปดูกันเลย อ่า อันนี้เป็นไส้อะไรอะครับ
ฟักทอง
อันนี้
ตรงกลาง
โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็นไส้อะไรครับ
อันนี้หนมกล้วยค่ะ
อ๋อนะครับ อ้าวนะครับมาดูกันเลยนะครับ โอ้พี่สุมาลีแกทำด้วยความมั่นใจเลยนะครับ
โทรไปบอกเขาสิทุกคนเลย
ดูนะครับ ขายมากี่ปีแล้วครับพี่สุมาลี
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปีนะครับ ก็พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ดูนะครับท่านผู้ชม อ่าพอเราไปดูขั้นตอนการนึ่งเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โหนะครับก็ใช้เวลานึ่งกี่นาทีอะครับ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีเลยใช่ไหมครับก็ต้องเอาร้อนๆกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้นะครับร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับที่ตลาดน้ำวัด
วัดท่าการร้อง
โอ้นะครับวัดท่ากาลองจังหวัดอยุธยานะครับ
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวลง ไป ริมแม่น้ำเลยนะครับ เดินไปข้างล่างเลยนะครับก็ นี่นะครับก็ เป็น ตลาดน้ำกรุงเก่านะครับวัดท่าการร้องนะครับ ของขายเยอะมากเลยนะครับ ก็มาร้านแรกเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกตาลลอยแก้วน้ำตาลสดนะครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับยำหอยนะครับ ขายกันบนเรือเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นไอ ไอติม ดูนะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับที่ตลาดน้ำวัดท่าการร้องนะครับ ก็นี่ครับก็ร้านลุง ฮัทนะครับ อันนี้ เป็นขนมอะไรอะครับขนมหม้อแกงครับ อ๋อนะครับนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เดินกันต่อไปเลย ครับเป็นเสน่ห์ของเอ่อ ของทางเอ่อวัดท่าการร้องเขานะครับ ตลาดน้ำวัดท่าการร้องนะครับ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูฝอย มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ
ไส้
ไปกันต่อเลยขออนุญาตครับผม อ๋อนะครับนี่ก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับ
เส้นก็มีนะจ๊ะเจียวรอดยี่สิบบาทจ้ะ
ครับ
นึ่งมะนาวจ้ะเจียวรอด
อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
ยำลูกชิ้นก็มีนะจ๊ะยี่สิบบาท
โอ้ดูนะครับ
ปลาหมึกยัดไส้รับอะไรดีจ๊ะ
ขาย จานละเท่าไหร่อะครับ
ปลาหมึกตัวละสิบไปยี่สิบเป็นจานห้าสิบอย่างอื่นจานละยี่สิบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ดูนะครับท่านผู้ชม น่าทานมากเลยนะครับ
เตี๋ยวหลอดสิบบาท
โอ้ดูนะครับอืม
ผมวุ้นเส้นปลาหมึกได้ยี่สิบ
โอ้นะครับก็ขายไม่แพงมากนะครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้าของขายไม่แพง
ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ
เที่ยวกันเยอะๆจ้าจ้า
ร้านนี้ ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับคือขนมไทยบ้านครูปรีชานะครับ เป็นขนมอะไรอะครับ โอ้ดูนะครับอ๋อตอนนู้นนะครับคุณแม่เขา เอ่อกำลังขูดมะพร้าวเลยนะครับ สวัสดีครับขนมไทยบ้านคุณปรีชาใช่ไหมครับ โอ้เนี่ยนะครับ ก็ปกติก็จะเปิดเวลาไหนอะครับ เก้าโมงเลยใช่ไหมครับถึง ถึงกี่โมงอะครับ
ปลาหมึกยัดไส้
ห้าโมงเย็นนะครับอ่ามาดูนะครับ ขนมไทยโบราณจริงๆเลยนะครับดูนะครับ เป็นขนม
ปลาหมึกนึ่งมะนาวจะรับ
อ่าทองม้วนสดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
สิบบาท
สวัสดีครับน้องเปเป้
เอาอะไรดูก่อนได้นะ
อ๋อนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ
น้องเปเป้มีอะไรแนะนำให้ลุงบ้างไหม
ก็จะมีเป็นกุ้งทอดแล้วก็เต้าหู้ค่ะ
อ่าไปดูนะครับ
แล้วก็มีขาหมูแล้วก็ปลาทอดค่ะ
โอ้นี่นะครับอันนี้เป็นอะไรอะครับเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวโพดแล้วก็ถั่วดำแล้วก็เผือกค่ะ
อ๋ออันนู้นนะครับอันนี้เป็นอะไรครับ
เต้าหู้ค่ะ
อ๋อนี่นะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
กุ้งทอดค่ะ
นี่ครับเป็นแพรอ่า จานละเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ ดูนะครับก็ เป็นร้านแม่แป๊ะเต้าหู้ทอดตลาดน้ำวัดท่าการ้องนะครับ เนเน่
ค่ะ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
ขอฝากร้านแม่แป๊ะเต้าหู้ทอดนะคะ ที่วัดท่าอยุธยาค่ะเป็นวัดกรุงเก่าค่ะ
โอ้ ก่อน
อยู่ข้างหน้าเลย
ที่วัดท่าการ้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเนเน่ขอบคุณมากครับ อ้าว นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือในชั้นกรุงเก่านะครับ เนี่ยครับก็ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือในชั้นกรุงเก่าใช่ไหมครับหมูสดเนื้อสดตับนะครับดูนะครับของเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เมย์ มีอะไรแนะนำให้ท่านผู้ชมไหมครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นน้ำตก
โอ้นะครับเออพี่เมย์ขายมากี่ปีแล้วอะครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับที่ตลาด
นะตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการ้อง
โอ้นะครับขอบคุณมากครับ อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ มีขนมเบื้องด้วยใช่ไหมครับโอ้โหดูนะครับ โอ้โหขายจานเท่าไหร่อะครับนู่นนะครับ สี่สิบบาทนะครับน่าทานมากเลยนะครับ อ้าวก็ต่อไปเลยอีกร้านหนึ่งนะครับ ลูกชิ้น อันนี้นะครับก็มีทุกอย่างนะครับ มาอยู่ข้างอันนี้ก็ไปอีกร้านหนึ่งนะครับ เจลุงหมูสะเต๊ะนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็ ชุดเล็กสิบไม้ห้าสิบบาทนะครับชุดใหญ่ยี่สิบไม้ร้อยบาทนะครับ ก็ นี่ครับแกก็ย่างเห็นเห็นเลยนะครับ สวัสดีครับ อ๋อขายยังไงอะครับ โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านเลยใช่ไหมครับโหน้ำจิ้มสูตรพิเศษเลยนะครับ อืม
พูดถึงใครเนี่ย
พี่ลุง มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
อ๋อให้มาเที่ยวไหว้พระเก้าวัดให้แวะมาที่วัดท่าการร้องค่ะ
อ๋อนะ
ของถูกนะคะ
นะครับก็หมู
ของถูกมาก
ครับอันนี้ก็หมูสะเต๊ะใช่ไหมครับโอ้นะครับน่าทานมากเลยนะครับ มาอีกร้าน หนึ่งนะครับก็ ทอดมันปลากายนะครับร้านทอดมันผู้ใหญ่ด้วงนะครับ อันนี้นะครับก็ ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ทอดร้อนๆเลยนะครับ ทอดมันสามสิบบาทไข่เยี่ยวม้ายี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ โอ้ดูนะครับ ตอนนี้ประชาชนอย่างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็หลังจากพาไปตื่นตาตื่นใจกับร้านอาหารแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำบุญเลี้ยงปลาเป็นทานบารมีนะครับร้านอาหารปลาเป็นของทางวัดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ ปลาอย่างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอาหารมาเติมตลอดเวลาเลยนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็กำลังจะให้อาหารปลานะครับ ดูนะครับก็ปลาอย่างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหเป็นปลาอะไรอะครับเนี่ย
นู่นปลาตะเพียนทองนู่นนู่นนู่นอยากขึ้นมาเห็นไหม
ดูนะครับเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ จังหวัดอยุธยานะครับวัดท่าการ้องนะครับก็ท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะ สนุกมากเลยนะครับ เอาเลยโอ้โหดูนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ มาใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชม มากันเยอะมากเลยนะครับก็ มาอยู่กันที่ท่าน้ำวัดท่ากาล้องนะครับ ประชาชน มาให้อาหารปลาแล้วมา ช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม เอาแล้วนะครับ ก็วันนี้พานิชแนล พามาเดินอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ที่ท่าน้ำวัดท่าการ้องนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหลานๆทั้งสามคนด้วยนะครับแต่สามเลยนะครับ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ